สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาแกะพัสดุกันค่ะ รอบนี้จะมีทั้งหมด สาม ชิ้นนะคะ จะมีทั้งของจุกจิกแล้วก็ gadget น่ารักน่ารักค่ะ สำหรับพิกัดของทั้งหมดเดี๋ยวปอจะใส่เอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ ทีนี้มาเริ่มแกะที่ชิ้นแรกกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นโมเดล Totoro นะคะ เป็นเซตสามตัวค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ เซตนี้ราคาประมาณ สามร้อย กว่าบาทค่ะ นี่ค่ะ ในหนึ่งเซตจะมีสามตัวแบบนี้นะคะ มีตัวใหญ่ ตัวกลาง แล้วก็ตัวเล็กค่ะ นอกจากเป็นโมเดลแล้วเนี่ยยังเป็นตุ๊กตาล้มลุกด้วยนะคะ นี่ค่ะ เป็นตุ๊กตาล้มลุกแบบนี้นะคะ น่ารักมากเลยค่ะ อันนี้เอาไว้วางตกแต่งโต๊ะก็ดีนะคะ นี่ค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ อันนี้ถูกใจมากๆเลยค่ะ ทีนี้มาดูที่กล่องต่อมากันนะคะ อันนี้จะเป็นลำโพง bluetooth นะคะ เป็นลำโพง bluetooth ที่ดีไซน์น่ารักมากเลยค่ะ จะเป็นเหมือนเทปคาสเซ็ตสมัยก่อนนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาตัวลำโพงจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เชื่อมต่อได้ทั้ง bluetooth micro เอส ดี card แล้วก็สาย aux เลยค่ะ จะมีเป็นสาย aux มาให้นะคะ แล้วก็สายชาร์จจะเป็นหัว Type C ค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นคู่มือการใช้งานนะคะ นี่ค่ะ สำหรับปุ่มต่างๆ ก็จะมีปุ่มเปิดปิดนะคะ ปุ่มเดินหน้าถอยหลัง อันนี้น่าจะเป็นปุ่มเปลี่ยนโหมดค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นปุ่มไฟนะคะ ส่วนที่เลื่อนตรงนี้เป็นที่ปรับเสียงค่ะ เดี๋ยวปอยจะทดลองใช้กับ micro เอส ดี card ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็น micro เอส ดี card ที่ปอยใส่เพลงเอาไว้แล้วนะคะ ลองเปิดเครื่องดูค่ะ
Bluetooth mode.
เสียงดังชัดเจนดีเลยนะคะ ตอนเล่นเพลงเนี่ยตรงวงแหวนเทปเนี่ยจะหมุนด้วยนะคะ น่ารักดีค่ะ ปอยจะใส่ micro เอส ดี card เข้าไปที่ด้านหลังนะคะ
Play by T S card.
Art and crafts, telling in.
นี่ค่ะ แล้วก็ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเปิดไฟนะคะ ถ้ากดเล่นเพลงเนี่ย ตรงนี้ก็จะหมุนนะคะ อันนี้ดีไซน์น่ารักมากค่ะ ปอยชอบมากๆเลยนะคะ วางเป็นของตกแต่งโต๊ะก็ได้ค่ะ ราคาก็ไม่แพงมากด้วยนะคะ ทีนี้มาดูที่กล่องสุดท้ายกันนะคะ อันนี้จะเป็น stand สำหรับใส่ที่ชาร์จ MagSafe ค่ะ เป็นของ Elago นะคะ อันนี้ราคาประมาณพันกว่าบาทค่ะ ที่ปอยเลือกมาจะเป็นสีชมพู sand pink นะคะ ทีนี้มาเปิดดูด้านในกันเลยค่ะ นี่ค่ะ จะเป็น stand ลักษณะนี้นะคะ ตัว stand เนี่ยเป็นซิลิโคนค่อนข้างมีน้ำหนักดีเลยค่ะ นี่ค่ะ สัมผัสก็ดีมากเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะลองใส่กับที่ชาร์จ MagSafe ของปอยให้ดูค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นที่ชาร์จ MagSafe นะคะ วิธีใส่ก็ให้เอาส่วนหัว Type C เนี่ยใส่ลงไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงสายไปให้สุดค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็กดกลมๆอันนี้ให้เข้าล็อกค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใส่แล้วพอดีเป๊ะเลยค่ะ ที่ด้านในอันนี้เราสามารถม้วนสายชาร์จเก็บไว้ข้างในก็ได้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตรงสุดปลายก็ใส่แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ไว้วางบนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวปอยจะลองเสียบปลั๊กให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เสียบกับอะแดปเตอร์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวปอยจะเอา iPhone มาชาร์จให้ดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็น iPhone สิบสี่ Pro Max นะคะ จะมี MagSafe ด้านหลังค่ะ นี่ค่ะ แปะชาร์จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าดูด้านข้างนะคะ เป็น stand ที่ตั้งแล้วดูสวยดีเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เอาตั้งบนโต๊ะทำงานก็ดีนะคะ เวลาหยิบออกก็หยิบแบบนี้ค่ะ ตัว stand ค่อนข้างมีน้ำหนักนะคะ นี่ค่ะ วางบนโต๊ะก็ดูน่าใช้มากๆนะคะ สีชมพูอันนี้ก็สวยถูกใจด้วยค่ะ สำหรับของที่ปอยสั่งมาในรอบนี้ก็มีเท่านี้นะคะ น่ารักถูกใจมากทุกชิ้นเลยค่ะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ